มาดูเอฟเฟกต์ทันจิโร่หกดาวกันนะครับ อันนี้ต่อจากห้าดาวเลยนะ ทันจิโร่หน้าตาเปลี่ยนไปแล้วนะ มันแบบเลือดขึ้นหน้าแล้วตอนนี้ แอนิเมชันด้านนอกจะไม่มีนะครับ มาดูเอฟเฟกต์ในเกมกันเลย มาดูเอฟเฟกต์ทันจิโร่หกดาวในเกมเลยนะครับ ค่าวางเริ่มต้นของทันจิโร่คือ หนึ่งพัน เป็นการตีเดี่ยวนะครับ damage เริ่มต้นคือ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ speed ตีคือแปดระยะสี่สิบนะ ทันจิโร่หกดาวมีการติด sunburn เลยนะครับ คือการติดเผาไหม้แล้วก็ slow นิดนึง มาดูแอนิเมชันกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ มีเครื่องหมายขึ้นแล้วนะ เป็น sunburn ที่เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย นี่มัน ผู้คิดค้นปราณตะวันรุ่นแรก ยูรุอิจิ เฮ้ย โคตรเท่อะ ฮึบ อือหือ อีกสักรอบสิ อยากเห็นยูรุอิจิ ฮึบ เท่อย่างเท่ ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่สองเอาไป ห้าพัน damage เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย สิบเอ็ดที่แปดระยะสี่สิบนะ ให้ฝึกเหมือนเดิมนะ ขั้นต่อไปเลยนะครับ ขั้นที่สามเอาไป เจ็ดพันห้า damage เพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นหกพันแปดร้อย สิบเอ็ดที่แปดระยะสี่สิบนะ แอนิเมชันอย่างเหมือนเดิมนะครับ ปราณตะวันอย่างเท่ขั้นต่อไปเลยครับ ขั้นที่สี่เอาไป หมื่นสองพัน damage เพิ่มขึ้นเป็น แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย สิบเอ็ดที่แปดระยะสี่สิบนะ แอนิเมชันอย่างเหมือนเดิมนะครับ แต่เท่อะยูรุอิจิออกมา ฟึบ ขั้นต่อไปเลยนะครับ ขั้นที่ห้าเอาไป สองหมื่น damage ก็เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน สิบเอ็ดที่แปดระยะสี่สิบนะ แอนิเมชันอย่างเหมือนเดิมนะครับ แต่โคตรเท่อะชอบชอบชอบ ฟึบ อืมขั้นต่อไปเลยนะครับ ขั้นที่หกขั้นสุดท้ายแล้วนะ เอาไป สามหมื่น เป็นการตีกรวยแล้วนะครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น สองแสนสามหมื่นแปดพัน สิบเอ็ดที่แปดระยะเก้าสิบเลยนะ แอนิเมชันเป็นยังไงเอ่ย โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ทำไมอ่ะ พุ่งไปเหรอ เฮ้ย ไม่ได้พุ่งไปแต่ฟันดาบแล้วมีขึ้นดาบไป โคตรเท่อะ อยู่ข้างๆสิ โอ้โห ยังเท่เลย ยูรุอิจิออกมาเหมือนเดิม ถูกใจนะครับ damage ก็แรงติด sunburn ด้วย โคตรดี ตอนท้ายเป็นการตีกรวยคือดีมากเลย ส่วนตอนวางคือตีเดี่ยว ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยูรุอิจิ ฟึบ ฟันอย่างเท่ สรุปค่าวางทันจิโร่เลยครับ รวมทั้งหมดก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ เป็นตัวที่ เดี๋ยวนะ ค่าวางมันอัพถูกกว่า ห้าดาวหรือเปล่า แต่ว่าดีกว่า เอ๊ะ ยังไงกัน แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย